สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนว้ายอยากจะกรี๊ดให้บ้านแตกโลกแตกโลกทลายไปเลยทุกคน เพราะว่าตอนนี้คือน้องลิซ่าของเรานั้น สร้างภาพจำและตำนานในทุกๆ character เลยนะจ๊ะ เอาเป็นว่าแบบคือคลิปนี้อาจจะมาค่อยๆ แบบพูดทีละ step ทีละ step ไปเลยว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยใส่ใจโชว์รอบนี้แค่ไหนไม่ใช่เพียงแค่ฉากหน้าที่เราเห็นกันเท่านั้นแต่ว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วยนะจ๊ะที่แบบต้องเสริมเพิ่มเติมเข้าไปทำให้น้องลิซ่าของเรานั้นเป็นการโชว์ครั้งแรกที่แบบเฮ้ยนี่โชว์ครั้งแรกจริงหรือเปล่าจริงๆก็มีประสบการณ์จากการทำงานวงทำงานเดี่ยวมาบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วใช่ไหมล่ะพอมาเวทีใหญ่น้องก็จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้นะจ๊ะเรียกว่าไม่เสียเกียรติของตัวแม่ number one ในยุคนี้จริงๆของโซเชียลมีเดียแล้วก็ต้องเรียกว่าแฟนๆที่อยู่หน้าเวทีกรี๊ดกันปากฉีกกันไปแล้วหนึ่งนะจ๊ะเพราะว่าจะมีคนลิซ่าลิซ่าอะไรกันเนี้ยเดี๋ยวแอดก็จะมาค่อยๆพูดกันทีละเรื่องนะจ๊ะแต่ก่อนจะไปหาน้องลิซ่าของเราขอมาพูดถึงคนดังที่มาร่วมงานกันสักเล็กๆน้อยๆที่ตอนนี้โผล่ออกมาสามคนนะจ๊ะยังไม่รวมคนอื่นที่ยังหาไม่เจอคนแรกเลยที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือน้องโรเซ่ที่มา support คุณเพื่อนอีกแล้วเช่นกันนะจ๊ะ support ทุกคนจริงๆนะทุกคนนะน่ารักกันจริงๆสาวๆนะเดี๋ยวเร็วๆนี้เขาก็จะกลับไปรวมตัวกันแล้วเนาะ ส่วนคนต่อมานะจ๊ะก็เพิ่งร่วมงานกันไปใน The White Lotus นั่นเองก็คือคุณ Patrick Schwarzenegger ก็มาดูน้องลิซ่ามา support ที่ Coachella กันด้วยจ้า โอ้ยน่ารักไม่ไหว เออ แก แล้วก็พี่มอสลานะจ๊ะมีวิดีโอมาเพิ่มเติมนะให้เพื่อนๆได้ดูกัน ใครที่ติดตามเขาอยู่แล้วเขาก็เป็นคนดังคนหนึ่งคนตามเป็นล้านๆคนนะทุกคน ก็ไปตามดูกันได้นะจ๊ะว่าพี่เขาจะอัปเดตคลิปเนี่ยในอนาคตเป็น เอช ดี ให้เราได้ดูกันนะจ๊ะก็ไปตามดูกันได้ในอนาคตเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาทำให้เนาะ และก็ยังมีบรรยากาศแฟนๆที่ทะลักเข้าไปเพื่อจะวิ่งเข้าไปแย่งพื้นที่กันในซาฮาราสเตจทุกคนน่ากลัวมากแทบจะยุมหัวกันแล้วหนึ่งกลบนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยแอดให้ไปดูบรรยากาศนิดนึงจ้า
Yeah. I'm here. You, I mean, you, you can go down there, but just be with us. Yeah. Okay. Here.
เออ ความต้องการที่จะดูน้องลิซ่าเนี่ยมันมากขนาดไหน เพราะคลิปนี้นะจ๊ะเป็นแฟนคลับน้องลิซ่านะจ๊ะถ่ายมาทุกคนต้องบอกว่าไอ้เดี๋ยวฉันไปดูไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไปแย่งไปจองพื้นที่ที่อยู่ข้างหน้าเวทีเพื่อจะได้เห็นน้องลิซ่าใกล้ๆนะจ๊ะซึ่งตอนนี้แน่นอนเลยว่าเรามาเริ่มดูโชว์ของน้องลิซ่ากันเลยดีกว่าทุกคน ซึ่งก่อนขึ้นเวทีใน เอฟ ซี ก็โอ้โหแหกปากกันดังแล้วก็แหกปากอย่างนี้ตลอดระยะเวลาที่น้องลิซ่าของเราโชว์เลยจ้า ฟังดีๆก็จะได้ยินเสียงแฟนคลับเนี่ยตะโกนตลอดเวลาแบบขนลุกไม่ไหวกันนะเกรียวกราวมากๆ ซึ่งน้องลิซ่าของเราก็เลือกเปิด character แรกนะจ๊ะด้วยวิกซี่สุดแซ่บของเราแล้วก็เป็นเอ่อ devil เป็นแบบปีศาจสาวสุดแซ่บแล้วชุดนี่โคตรแบบ มีความขลังมากๆอ่ะเหมือนงานประติมากรรมเลยคือมีหนามมีอะไรบนชุดเยอะแยะไปหมดมีลายแบบคือเป็นชุดที่มันมีการ craft ขึ้นมาเพื่อน้องลิซ่าจริงๆในการโชว์ครั้งนี้แล้วน้องก็ใส่ออกมาได้ fit in แล้วก็ถ้าใครหุ่นไม่สวยพอหุ่นไม่ดีพอนะจ๊ะใส่แล้วก็ตุยอย่างแน่นอนตอนลิซ่าของเราแบบโคตร outstanding มากๆทุกคนมีความสวยนางแบบนางพญาหนึ่งกรบแล้วแบบกลางกลางแขนกลางขาก็ไว้ใจได้อยู่แล้วว่าน้องลิซ่าเป็นคนลายเต้นสวยลายเต้นชัดลายเต้นใหญ่มากๆนะจ๊ะโอ้ซีนที่เป็นภาพจำตอนนี้ก็คือซีนเหยียบแดนเซอร์หนึ่งแบบแสดงถึงความเป็นนางพญาว่าเธอจะต้องอยู่ใต้ตีนฉันอีพวก anti อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป้าทุกคน โดยรอบนี้นะจ๊ะน้องลิซ่าของเราเลือกเพลง Thunders เป็นการเปิดตัวก็คือเหมือนแบบเสียงฟ้าร้องนางพญามาแล้วพวกแกนี่คือคำเตือนของฉันอะไรอย่างเงี้ยจากนั้นก็ต่อด้วยเพลง Fuck up the world Fuck up the world นะจ๊ะแล้วก็พูดว่า What's up Coachella โอ้โหทุกคนเกรียวกราวกันมากขนลุกไม่ไหวตอนแรกๆแอดว่าเปิดตัวมาก็ยังไม่เท่าไหร่นะแต่พอเราครึ่งติดไปสักพักหนึ่งน้องลิซ่าเราจัดใหญ่จัดหนักจัดไม่หยุดนะจ๊ะโอ้โหถ้าเกิดคนไม่มีความสามารถพอไม่ออกกำลังกายมาดีนี่เหนื่อยหอบไปแล้วนะทั้งเปลี่ยนชุดห้าชุดนะทุกคนอ่ะมาที่เพลงต่อมาเพลงลาลิซาจ้าก็ตะโกนไปเลยสิจ้าว่า what's my name what's my name ทุกคนบอกลิซ่าลาลิซานู่นนี่นั่นโอ๊ยแกขนลุกมากจากน้องลาลิซ่าของเรานะจ๊ะก็มีการพักเบรกนะจ๊ะขับไปเปลี่ยนชุดด้านหลัง วี ที อาร์ ก็มีการแบบสลับไปสลับมาให้เราลุ้นว่า character คนต่อไปของเรานั้นจะโชว์เป็นคนไหนนะจ๊ะน้องลิซ่าของเราก็เลือกเป็นน้องกีกี้ทุกคนแล้วแบบ เปลี่ยนชุดเป็นแบบคือดีมากอะ kawaii girl อะไรเงี้ยเป็นการตัดอารมณ์สุดๆ <laughs> คือแบบจากแซบนางพญาร้ายๆนะจ๊ะมาเป็นใสๆคิตตี้ซังอะไรเงี้ยในลุคกิกี้ทุกคนแล้วก็ร้องเพลง New Woman กับเก้าอี้นะจ๊ะแต่ชุดถึงจะน่ารักลายน่ารักแค่ไหนแต่ด้วยหุ่นด้วยเอยใดนะจ๊ะก็ทำให้โชว์นี้มีความเซ็กซี่กลมกล่อมออกมาแบบสุดๆทุกคนเรียกว่าทั้งแฟชั่นก็ไม่ตกก็เป็น fashionista อยู่แล้วตัวแม่เนาะก็จะเลือกให้ตกได้ยังไงอะจ๊ะใส่อะไรก็สวยแบบนี้หุ่นเก้าต่อหนึ่งแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้กันเลยทีเดียวทุกคนนะในศิลปินคนคนเดียวจะมีครบขนาดนี้ทุกคนโดยระหว่างที่ทำการโชว์นะจ๊ะก็มีการทักทายว่าหนูดีใจมากเลยที่ทุกคนเนี่ยอุดหนุน Starlight Stick ของหนูนะจ๊ะอ่าเลือดไหมคะหนึ่งกลุ่มพูดคำเดียวคอยดูเดี๋ยวคนไปตามซื้อกันเป็นกลุ่มนะคนที่ไม่รู้ว่าบางคนยังถือบอง blackpink เก่าๆอยู่เลยเห็นปะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่รู้นะจ๊ะก็ไปซื้อบองใหม่ซะนะจ๊ะเรียกว่า Starlight Stick นะจ๊ะสวยน่าถือแสงสว่างสีเหลืองกลางสีดำนะจ๊ะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่โคตรเข้ามากๆแม่และแน่นอนเลยว่าเพลงนี้ก็ขาดไม่ได้นะจ๊ะใน character กีกี้คือคือแอดก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าเป็นกีกี้ก็คือ When I'm with you ที่ร้องกับน้องไทล่ามีการแรปรัวๆฟาดๆโชว์เล็กน้อยนะจ๊ะแต่น้องไทล่าไม่มาตอนแรกๆนึกว่าจะเซอร์ไพรส์ซะอีกพอเปิดเพลงนี้ก็ตกใจว่าเฮ้ยน้องไทล่ามาหรือเปล่าแอดก็มองซ้ายมองขวาไม่มีจ้ะ ก็มีการให้ซีนนักดนตรีนะจ๊ะ เป็นการรอระหว่างน้องลิซ่าของเราเนี่ย ก็กลับไปหลังเวทีไปเปลี่ยนชุดกันเล็กๆ น้อยๆ จากนั้นก็มาต่อกันที่ character ซันนี่ซึ่งแบบว่า oh my god กร้าวใจมากไม่ไหว เพราะอะไร เพราะเป็นชุดเรืองแสงจ้า เหมือนน้องลิซ่าของเราเป็นนางพญาผีเสื้อที่เป็นแบบหิ่งห้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยทุกคนแล้วแบบพอเปิดเพลง Dream มาเท่านั้นละจ้า แอดกรี๊ดบ้านแตกไปเลยจ้า ไม่ต้องแผ่นดินไหวนะจ้ากรี๊ดแล้วแบบกำแพงร้าวหนึ่งทุกคนก็ใจป้าคือแบบอ้ายยังจำ feeling ได้ตอนที่แอดนั่งกรี๊ดหน้าคอมพิวเตอร์คนเดียวเหมือนคนบ้าประหนึ่งแบบว่าคนที่แบบขาดยามานาน <laughs> ไม่แอดต้องยอมรับว่าแอด stream เพลง Dream มาบ่อยมากไงบน YouTube อะไรเงี้ยแล้วก็เพลงอื่นๆก็ฟังแต่ว่ายอมรับว่าเพลง Dream จะบ่อยที่สุดนิดนึงเพราะเป็นเพลงที่ถูกจริตมากแล้วแบบพอน้องลิซ่ามาร้องสดอะน้องลิซ่าเลือกท่ายากแกคือมีการนั่งอยู่กลาง stage ใช่ปะแล้วคือก่อนหน้านั้นก็ทั้งเดินเปลี่ยนชุดทั้งวิ่งทั้งเต้นทั้งอะไรน้องก็คงจะมีอาการเหนื่อยตกค้างมาบ้างนะจ๊ะก็เลยมีเสียงสั่นเล็กๆในช่วงต้นเพลงพอมาถึงประมาณ verse ที่สองเนี่ยโอ้เสียงเริ่มนิ่งจ้าแล้วก็ร้องยาวๆเลยนะจ๊ะต้องเรียกว่า vocal แบบจัดหนักจัดเต็มให้เต็มใจแม่หน่อยสิจ้าว่าไอ้พวกที่มันเคยแบบว่ามาบอกแม่ lip sync อย่างงู้นอย่างนี้นี่ไงมึงฟังสิคะแหกขี้หูฟังนะคะว่าเสียงของน้องใสแล้วก็น่ารักแค่ไหนนะจ๊ะเจ้าของเพลงมาเองก็ต้องร้องดีหนึ่งกลบแล้วแบบเพลง Moonlit Floor ที่ต่อมาตอนแรกๆก็นึกว่าจะนั่งต่อนะจ๊ะไม่จ้ามีการเหวี่ยงตัวไปเหวี่ยงตัวมาเอามีการให้แดนเซอร์อุ้มนะจ๊ะก็แบบอุ๊ยเป็นโชว์ที่แบบละมุนละไมมากน้องก็ได้พักนิดนึงไงได้นั่งเพราะว่าสอง character แรกคือเต้นสับๆไม่หลับในนะจ๊ะสานต่อด้วยเพลง Chill ใน character ซันนี่กันต่อนะแอดก็นึกว่าเฮ้ย Chill นี่นึกว่าจะเป็นวิกซี่หรือไม่ก็เป็นแบบสปีดี้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นในส่วนของร็อกซี่ไหมแต่ Chill ก็เป็นในตัวละครซันนี่นะจ๊ะเพราะเพลงก็ดูมีความแบบเออ chill ๆนั่นแหละเราต้องใจเย็นๆไหมอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆตอนเพลง Chill เนี่ยตรงหน้าจออ่ะที่เป็น แอล อี ดี ด้านข้างมีการเล่น ซี จี กับตัวน้องตัวน้องลิซ่าด้วยเห็นปะที่มีแบบประกายดาวมีแสงสีอะไรรอบๆตัวซึ่งแบบเป็นอะไรที่โคตร create อะเล่นแม้กระทั่งจอ แอล อี ดี คือใส่ใจมากๆ มีการโชว์ live band มีการแบบเอ่อให้ซีนแดนเซอร์มีการให้ซีนทุกคนเหมือนประหนึ่งประหนึ่งว่าเป็นการให้เครดิตทางอ้อมนั่นแหละ คือมันเป็นความใส่ใจเล็กๆน้อยๆที่บางคนศิลปินบางคนเขาไม่ทำไง บางทีเราดูแต่ศิลปินเราไม่ได้สนใจหรอกว่าแดนเซอร์เป็นใคร แต่น้องลิซ่าคือให้ซีนหลายๆรอบมากๆ แล้วก็โชว์เนี่ยด้วยความที่ว่ามีจอ แอล อี ดี ประกบกันไปด้วยเป็นการวางแผนร่วมกันกับโชว์มันทำให้มีความต่อเนื่องแล้วก็ลื่นไหลไม่ติดขัดอะไรเลยรู้สึกว่าเรารอคอยจะเห็น character ตัวต่อไปโดยเข้าใจว่าน้องลิซ่าเปลี่ยนชุดแน่ๆเพราะว่าเปลี่ยนชุดทุกโชว์จริงๆอย่างที่แอดบอกว่าเฮ้ยแค่วิ่งเปลี่ยนชุดเนี่ยไม่กี่นาทีแล้วก็เปลี่ยนชุดออกมาได้ไวมากแล้วก็ต้องมาเต้นต่อคือมันต้องเป็นการฝึกซ้อมที่ค่อนข้างตั้งใจมากๆมาก่อนหน้านี้ต้องเรียกว่าที่ซุ่มเงียบไปเนี่ยทำโชว์มาได้ขนาดนี้คือเจ๋งมากแก โอ้ยคอเริ่มเจ็บแล้วแกพูดเยอะแต่กรี๊ดเยอะได้แล้วทุกคนมาต่อกันที่โชว์ต่อมาไม่หยุดไม่ได้นะจ๊ะคือ Speedy นั่นเองมาเริ่มกันที่เพลง Elastic Girl ซึ่งแอดอะเอาตรงๆนะยอมรับว่าเพลงนี้ตอนแรกเราฟังก็เพราะดีแล้วพอตอนหลังก็เริ่มเฉยๆเพราะว่ามีเพลงที่แบบเพราะมากกว่านี้หลายเพลงใช่ไหมล่ะแต่ทีนี้พอเรามาดูโชว์แล้วแบบเฮ้ยเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่แบบเต็งหนึ่งแล้วไหมเซ็กซี่มากแล้วชุดแบบชุดแดงอะมีดาวแล้วแบบ กล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อบั้นท้ายเอวเอออะไรเอ่ยแบบตอนนี้คือหุ่นโคตรสวยสับอีกแล้วอะแกแล้วแบบเหมือนน้องลิซ่าดูแลมาดีขึ้นไปอีกมันดูมีความแบบ outstanding มากๆ มีความเซ็กซี่อะเข้าใจไหม แล้วได้โชว์ที่มีการใช้ผ้าขึ้นมามีความเอาใจเจเลยหนึ่งเจเลยถูกใจค่ะ คือเห็นแล้วแบบรู้สึกพริ้วไหวไปกับสายน้ำทุกคนเข้าใจปะ Elastigirl มีความเป็นชาวเกาะมีความเป็นอะไรแบบเนี้ยเออมันก็จะรู้สึกถึงความเอวเยอะหน่อยอะไรหน่อยแล้วแบบเต้นปิดแบบอืมกลืนน้ำลายแล้วหนึ่งคือโคตรเซ็กซี่มากมากแต่มันก็ยังไม่พอนะจ๊ะ เพราะว่าเพลง Money เนี่ยก็คือแบบ everyone silent ขนลุกอีกหนึ่งกรบคือแบบเงียบ พร้อมใจกันเงียบแบบ ที่พร้อมเพรียงกันมาดูลิซ่าเข้าใจบ้าแก ก่อนจะปิดท้ายไปด้วยโมเมนต์สุดเซอร์ไพรส์กับเพลง Born Again นะจ๊ะใน character Speedy ที่ต้องบอกว่าร้องแรปพุ่งแบบสุดๆ ฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวทุกคน ตรงนี้เนี่ยต้องไปย้อนดูไลฟ์กันบ่อยๆนะจ๊ะ เพราะเพลงนี้แอดรู้สึกว่า เฮ้ย เออ live band มีความลดเสียงลงมาแล้วเสียงน้องลิซ่ามีความเด่นขึ้นมาในไมโครโฟนในรอบนี้ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าน้องลิซ่าของเราเป็นคนเสียงตาเล็กตาน้อย แต่แบบเหมือนเหมาะที่จะมาพ่นไฟมาแบบแห่มาแบบ rap and rock มากกว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยปิดด้วย Roxy ไงจ๊ะ แล้วก็เปิดด้วยเพลง Lifestyle แรปฟาดฟาดรัวๆจุกๆร้องให้ดูกันเลยว่า ฉันร้องได้ ฉันแรปได้ พวกแกดูไว้นะจ๊ะไอ้พวก anti อะไรอย่างเงี้ย แต่มีอะไรรู้ป่ะที่แย่งซีนไปหนึ่งกลุ่มก็คือชุดแก ชุดแบบว่ารถแบบเหมือนแบบมีไฟหน้าหนึ่ง <laughs> คือแสงสว่างจากชุดนะจ๊ะ คือมันแยงตามากๆแก คือแบบว่าอัปเกรดชุดจากตัวละคร Speedy ใช่ไหมล่ะ มาเป็นชุดของ Roxy ก็คือมีการอัปเกรดมานิดนึง มีไฟไฟหน้าจ้ะ เออจริงๆ Speedy ก็ควรจะมีไฟหน้าตั้งแต่แรกหรือเปล่า แอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่แต่ว่าจังหวะนี้ก็คือมันออกมาด้วยความกลมกล่อมอะทุกคน โชว์มาเลยลื่นไหลมากๆ แล้วก็ต่อด้วยเพลง Rockstar นะจ๊ะ ซึ่งก็เป็นเพลงจุดขายของน้องลิซ่า แล้วก็เพลงเนี่ยออกแบบมาเพื่อการโชว์จริงๆเนาะ พอเปลี่ยนทำนองเปลี่ยน beat มันมันขึ้นมากๆเลยแก และแอดก็ยอมรับว่าแอบรุ้นว่าน้องลิซ่าจะมาในเวอร์ชันแบบ Victoria's Secret หรือเปล่า แต่เดี๋ยวจะเกินเวลานะจ๊ะ เพราะเดี๋ยวนี้มีศิลปินต่อคิวนะน้องลิซ่าก็ปราณีเล็กน้อยนะจ๊ะ ก็ออกแบบโชว์ให้อยู่ในโชว์ที่กำลังกลมกล่อมแบบพอดี แล้วก็โยกหัวตามได้มันๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยทำนอง Fuck up the world เป็นการเหมือนบอกแบบว่า เอ้ยเนี่ยตัวตนใหม่ของน้องแล้วอะไรก็ว่าไปนั่นเองนะจ๊ะ ก็ถือว่าโชว์ทั้งหมดเนี่ยออกแบบมาได้ประทับใจ แล้วก็เห็นถึงความทุ่มเทที่น้องเนี่ยซุ่มเงียบไปหลายวันหลายเวลาจริงๆที่เราแบบคิดถึงน้องกันมากๆในช่วงนี้นะจ๊ะ ก็ดีใจกับน้องด้วยที่มีคนมาสนับสนุนกันมากมาย ก็รออาทิตย์หน้ากันต่อไปน้องก็บอกว่าเจอกันอาทิตย์หน้านะคะอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยอาทิตย์หน้าก็อยากจะดูชุดเชิ้ตอะไรเพิ่มเติมไฟ แอล อี ดี มีการเปลี่ยนไหมอะไรอย่างงี้ก็แอบตื่นเต้นว่าจะมี guest แบบ special guest มาด้วยไหมหรือเปล่าไม่รู้เนาะเราก็ไม่รู้ใช่ไหมอาทิตย์ที่สองอาจจะเป็นการเตรียมอะไรแบบให้เรากรี๊ดวีดวายก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ปะล่ะแต่ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดคิดว่าจะน่าจะมาหอมปากหอมคอกันแล้วหวังว่าเพื่อนๆจะฟินจุกอกเหมือนแอดนะจ๊ะแล้วยังไงมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย